Deepal Maxtech Udon ธานีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่การใช้ S ศูนย์ ห้า หรือวิธีใช้ S ศูนย์ ห้า ใน อี พี ที่ สิบเอ็ด ครับ ซึ่งใน อี พี ที่ สิบเอ็ด จตุพลจะไปต่อในเรื่องของการตั้งค่ารถยนต์เหมือนเดิมครับ และในส่วนของอื่นๆ ติดตามผ่านทางช่อง YouTube ของจตุพลได้เลยนะครับ การแสดงผลนะครับใน อี พี ที่แล้วผ่านไปแล้วครับ เราเข้ามาอยู่ในสถานะการเชื่อมต่อ เราจะใช้โหมดของการเชื่อมต่อได้อย่างสูงสุดได้อย่างไรนะครับ เริ่มแรกเลยครับ การเชื่อมต่อที่เราเห็นนะครับ ก็คือเรื่องของ Bluetooth หมายความว่าถ้ากรณีคุณลูกค้าต้องการเชื่อมต่อบลูทูธเราก็มาเริ่มจากการค้นหาอุปกรณ์ใหม่ตรงมุมด้านล่างตรงด้านนี้นะครับ ค้นหาอุปกรณ์ใหม่ และถ้ากรณีที่คุณลูกค้าอยากจะค้นหาว่าอุปกรณ์ของเครื่องนี้ชื่ออะไร เราก็ตั้งเครื่องนี้ครับ ว่ารถของเราเป็น S ศูนย์ ห้า ชื่ออะไร ลูกค้าตั้งชื่อไว้เวลาค้นหาอุปกรณ์ที่เชื่อมต่อกัน ลูกค้าตั้งชื่อไว้และกดยืนยัน จะได้ค้นหาการเชื่อมต่อของบลูทูธได้อย่างถูกต้องและก็คล่องแคล่วมากขึ้น เพราะว่าเวลาที่คุณลูกค้านะครับ หาการเชื่อมต่ออาจจะเจอชื่ออื่น ๆ และจะไม่ตรงการเชื่อมต่อและจะหายากครับ เราเลยมีปุ่มตรงด้านนี้ ให้ลูกค้าตั้งชื่ออุปกรณ์ของลูกค้าของคันนี้นะครับ ว่าชื่ออะไรเพื่อค้นหากันให้เจอนะครับ เครือข่ายนะครับในด้านนี้หมายถึงอะไร โหมดหลักด้านบนจะมีคำว่าบลูทูธที่จะคนอธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับ เครือข่ายตรงนี้หมายถึงอะไรนะครับ เรากำลังพูดถึงการเชื่อมต่อเรื่องของ Wi-Fi นะครับ การเชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ หมายความว่าอย่างไร ถ้าตัวรถของเรานะครับ เชื่อมต่อ Wi-Fi หรือการปล่อย Wi-Fi ของมือถือ หรือการการปล่อย Wi-Fi ของมือถือ และให้ตัวรถรับสัญญาณ Wi-Fi หรือการเชื่อมต่อ Wi-Fi ผ่านอุปกรณ์เราเตอร์ด้านนอก เพื่อให้รถได้ใช้งาน เราก็สามารถที่จะเชื่อมต่อตรงนี้ได้นะครับ เพราะว่าการเชื่อมต่อ Wi-Fi เสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว ลูกค้าจะใช้แอปพลิเคชันต่างๆ ของตัวรถได้อย่างสะดวกสบาย เช่นตัวแอปพลิเคชันชื่อ t e s e n Way นะครับ ที่เรามีฝังไว้อยู่ในตัวรถอยู่แล้วนะครับ ที่อยู่ตรงด้านนี้นะครับ หลังจากกดสี่เหลี่ยมด้านนี้ ก็จะมีตัวด้านนี้มา แอปตัวนี้นะครับ พอเราเข้าไปถ้าการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตเรียบร้อยแล้วนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถที่จะใช้นะครับในเรื่องของปุ่มคำว่าวิทับและเราสามารถใช้อินเทอร์เน็ตนะครับ โดยการที่ search ผ่าน YouTube ในการเลือกฟังเพลงและเป็นภาพเคลื่อนไหวได้ ตรงนี้เลยเดี๋ยวจะพลลองกดให้ดูนะครับ สมมุติเราเลือกเป็นนี้นะครับ เพื่อไม่เป็นการติดลิขสิทธิ์จตุพลจะเปิดแป๊บเดียวนะครับ สัญญาณเร็วไม่เร็วขึ้นอยู่กับอินเทอร์เน็ตที่รับด้วยนะครับผม
ภูมิแพ้ส่งต่อทางพันธุกรรม นมแม่
อ่าจอใหญ่ ๆ ได้แบบนี้เลยครับ ตอนที่เรากดขยายจอแล้วเป็นจอใหญ่แบบนี้นะครับ
แม่มีคุณสมบัติเป็น เอช เอลดความเสี่ยงภูมิแพ้ได้เอส
แบบนี้เลย โอเค
วัน Plus
แต่คุณลูกค้าจะสังเกตเห็นครับว่า ปุ่มต่างๆนะครับ แล้วมันปิดออกยังไง ซูมมาที่ตัวล่างสุดด้านขวาตรงด้านนี้นะครับ กดก่อนนะครับ จะมีสี่เหลี่ยมเล็ก ๆ ตรงด้านนี้นะครับ กดเข้าไป จะเป็นการย่อนะครับ Stop ก่อนนะครับ จะเป็นการย่อนะครับให้จอเล็กลงแล้วเราก็สามารถกดปิดออกได้นะครับ อันนี้ก็คือยกตัวอย่างของการตั้งค่าเรื่องของ Wi-Fi เน้นย้ำนะครับ ต่อ Wi-Fi ให้ตัวเครื่องรับเรียบร้อยแล้ว และมากดตัวแอปพลิเคชัน Tencent Way ก็สามารถดู YouTube ได้สำหรับ S ศูนย์ ห้า นะครับ แต่ในขณะเดียวกันครับ ขออนุญาตต่อเนื่องเลยที่ไม่ได้อนุญาตให้ดูวิดีโอขณะขับนะครับ ก็จะอยู่ในตัวหลักตัวด้านนี้ครับ เดี๋ยวผมกลับไปที่หน้าหลักก่อนนะครับ โอเค ออกก่อนนะครับ จะอยู่ที่รูปรถนะครับ คุณลูกค้า รูปรถ และจะอยู่ในด้านล่าง ถ้าจำไม่ผิดจะต้องเป็นคำว่าระบบแน่เลย โอเค นี่ครับคำว่าระบบและจะมีคำว่าเล่นวิดีโอขณะขับรถนะครับ เราก็เปิดได้ถ้ากรณีที่เขาไม่อนุญาตให้เล่นในขณะที่เรากำลังขับรถอยู่ โอเคครับ แต่เราจะกลับไปที่ตัวเรื่องเดิมครับ การเชื่อมต่อยังไม่เสร็จนะครับ เครือข่ายอินเทอร์เน็ตพอเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้ว เลือกอินเทอร์เน็ตที่เราเลือกเราเตอร์ Wi-Fi แล้วผ่านโทรศัพท์มือถือของเรา หรือว่าผ่านตัวเราเตอร์ของอาคารที่เราจอดรถอยู่ เราก็สามารถเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้เช่นกัน หรือว่าเราซื้อเครื่องที่ปล่อย Wi-Fi เพื่อมาใช้กับหน้าจอตัวนี้ก็ได้ครับ แต่จริงๆแล้วตัวรถมีอินเทอร์เน็ตให้อยู่นะครับ อยู่ในช่วงระยะเวลา สอง ปีนะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการใช้เรื่องเกี่ยวกับ Entertainment ออนไลน์ต่างๆนะครับ น่าจะอยู่ในช่วงประมาณเดือนละ ห้าร้อย เมกะไบต์นะครับผมก็ถ้าเป็นอินเทอร์เน็ตที่มีความแรงก็จะใช้งานได้คล่องมากกว่านะครับคุณลูกค้า โอเค Apple CarPlay ครับ ตัว Apple CarPlay และ Android Auto นะครับ ของด้านขวาตรงด้านนี้ กรณีที่ลูกค้าต้องการเชื่อมต่อ Apple CarPlay นะครับ ก็ใช้เหมือนกันเลยครับ เราจะเป็นการเชื่อมต่อแบบไร้สาย ชื่ออุปกรณ์ชื่อ Deepal นะครับ และค้นหาอุปกรณ์ใหม่ เชื่อมต่อระหว่างมือถือของเราเวลาที่เราเชื่อมต่อแล้ว ลูกค้าก็แค่กดใช้ Apple CarPlay นะครับ การเชื่อมต่อก็จะขึ้นทันทีตัว Apple CarPlay ที่ตรงด้านนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวและแค่กดเข้าไปใช้งานต่อเดี๋ยวกลับไปที่หน้าเดิมต่อนะครับ ถ้าเราเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วเลือกเรียบร้อยแล้ว เราก็สามารถใช้ Apple CarPlay ได้ครับ Android Auto นะครับสำหรับลูกค้าที่ใช้ Android นะครับ เหมือนกันเลยครับ เชื่อมต่อแบบไร้สายค้นหาอุปกรณ์ แล้วก็เชื่อมต่อโทรศัพท์มือถือนะครับ ลูกค้าก็สามารถที่จะใช้ตัว Apple CarPlay แล้วก็ใช้ Android Auto ได้นะครับ ซึ่งข้อผูกมัดในการใช้แอปพลิเคชัน จะให้ดูภาพเคลื่อนไหวไหมขึ้นอยู่กับ Apple CarPlay ในเวอร์ชันและ Android ในเวอร์ชันที่มีข้อห้ามไม่ให้มีภาพแสดงหรือให้ฟังแต่เสียงและก็ฟังก์ชันต่างๆ ระบบนำทางต่างๆ ที่สามารถเชื่อมต่อระหว่าง Apple CarPlay กับ Android Auto ได้ครับ ดังนั้นการเชื่อมต่อในโหมดนี้ครับในตัวหลักไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อเกี่ยวกับออนไลน์ Wi-Fi นะครับเข้าแอปต่างๆ แล้วก็เชื่อมต่อตัวรถเรื่องของสัญญาณเสียงผ่านบลูทูธ นะครับ ก็จะแยกส่วนกันดังนั้นถ้าคุณลูกค้านะครับจะใช้งานได้เต็มรูปแบบนะครับ อย่างเช่นว่าเราเชื่อมต่อ Wi-Fi ละ แต่เสียงยังไม่ออกตัวรถ เราก็ต้องมาเช็คที่บลูทูธครับ เพราะว่าบลูทูธก็จะรับหน้าที่ในเรื่องของเอาเสียงมาออกที่ตัวรถนะครับ ก็ต้องเชื่อมต่อให้ทั้งหมด การใช้งานจึงจะสมบูรณ์และสมดุลทั้งหมดในการใช้งานและเชื่อมต่อของตัวรถและมือถือของคุณลูกค้าครับ หวังว่าคลิปประโยชน์คลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าที่ใช้ S ศูนย์ ห้า และก็เป็นประโยชน์ให้กับลูกค้าที่ยังไม่ได้ตัดสินใจซื้อ แค่รายละเอียดการเชื่อมต่อเพียงรายการเดียวนะครับ ก็ครอบคลุมในการใช้งานของคุณลูกค้าเกือบทั้งหมดในการใช้งานเลยครับ เพราะว่าในรายละเอียดต่างๆ พอเราเชื่อมต่อแล้ว ก็จะมีดึงข้อมูลของเบอร์โทรศัพท์ของผู้ติดต่อเข้ามาในระบบในการอนุญาต แล้วเราก็สามารถใช้คำสั่งเสียงในการที่เรียกการโทรได้ถ้าเชื่อมต่อทุกอย่างสมบูรณ์แล้วนะครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคุณลูกค้าทุกท่านนะครับในการใช้งาน S ศูนย์ ห้า และรวมถึงคนที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ Deepal Maxtech Udon ธานีขอขอบพระคุณครับ ผมจตุพลลาไปก่อนใครที่ยังไม่เคยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้จตุพลด้วยครับ สวัสดีครับ